ทำไมอ่ะ
มีเสียงนี่เลย
อย่าน้องถาเดี๋ยว เอาเอาลงมาคนนึงออกมาคนนึงน้องถาไม่ต้องเข้าไปหรอกลูก แล้วก็ของเล่นมันเยอะแล้วมันจะลงไปได้ยังไงอ่ะ ออกมาเร็ว นะ น้องถาไม่ต้องลงไปหรอก อ้าน้องถา นิสัยนะ นะเกเรนะยังอีก ยังอีก เดี๋ยวเหอะ แน่แน่ เดี๋ยวแม่พัวเลย
หนูเล่นหนังคุณ
ไปเล่นน่ะไปเอาบอลมานู่นน่ะไป เก็บบอลมา เออตัก
มันใช้เร็วอ่ะ มันไม่พูดเลย มันไม่หลัง ไม่มีอ่ะไม่มีน้ำอ่ะ
ก็ไม่ได้ใส่น้ำนี่จะใส่ไหมอ่ะ
เอาน้ำใส่นี้
ไม่เอาอ่ะ ไม่สบายอยู่ เล่นแห้งๆไปก่อนลูก